หน่วยกีฬาโรงเรียนบ้านเสด็จพิทยาคมนะครับผู้เชิญป้ายโรงเรียนนะครับนางสาวปาริตาเส้งนะครับนางสาววัศนีเทียนสุวรรณนะครับผู้เชิญธงสัญลักษณ์นะครับนายสุภวัฒน์โหลพิทักษ์ครับ และคณากรนะครับนางสาวเบญจวรรณอุปลาครับ นำวงดุริยางค์ครับวงปี บ้านเสด็จแปลงนะครับ จากวงดุริยางค์นะครับจะต่อด้วย แพรรี่เมเยอร์นะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจในการเล่นนะครับ ในการนำขบวนพาเหรดนะครับ จากต่างประเทศนะครับในการเล่นกันอย่างแพร่หลายซึ่งนำมาปรับใช้กับขบวนพาเหรดนะครับแพรรี่เมเยอร์หรือดรัมเมเยอร์นะครับก็จะมีดรัมเมเยอร์นะครับประกอบด้วยนางสาวเมธาวดีจันทบูรณ์ครับนางสาวสุชานันท์ขวัญชุมนางสาวทิพย์ประภาเขาทอง นางสาวสิริภาเอกกำเนิดนะครับนางสาวจันยนัทจันทวงศ์ จบลงไปสำหรับแพรรี่เมเยอร์นะครับตามมาด้วยคนธงสีประจำโรงเรียนนะครับโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านเสด็จพิทยาคมนะครับจำนวน4คนด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อด้วยขบวนเทิดทูนองค์ราชันองค์ราชินีนะครับ ผู้เป็นพานดอกไม้นางสาวตองตาปานกรอบนางสาวกันนิกาหนักเพชรนะครับพานพุ่มเงิน นางสาวปันธารีทองส่งนะครับพานพุ่มทองนางสาวปริตาคงเรืองพานพุ่มเฉลิมพระเกียรติครับนางสาวณัฐพัฒน์เป็นสกุลนางสาววานิกาชูขันนะครับแล้วก็เสลียงพระบรมฉายาลักษณ์นะครับโดยนักเรียนจำนวน 16 คนนะครับแล้วก็ธงเฉลิมพระเกียรตินะครับ รัชกาลที่ 10 นะครับธงสัญลักษณ์ พระบรมราชินีธงชาติไทยนะครับ ต่อด้วยขบวนเกียรติยศโรงเรียนบ้านเสด็จพิทยาคมครับผู้ถือป้ายนายสิริโชติคุณ ยศสุขครับ ตามด้วยธงสีประจำโรงเรียนนะครับ ป้ายบพยิ้มง่ายครับ นางสาวสโรชาสักแป้งนางสาวไคริกาแสงปลอดครับไหวประเพณีครับนางสาวปาริตาขุนประดิษฐ์นางสาวพลอยปริแสงสว่างนะครับ ป้ายจิตสาธารณะนางสาวปุญญาจันโล่งครับนางสาวปุญชนุชประวัตินะครับ แล้วก็ตาสาธารณประจำโรงเรียนนะครับต่อด้วยธงสถาบันนะครับนางสาวเบญจวรรณลุชัยดิตนางสาวสุภัสสรหนูเยาครับจากสภานักเรียนครับและธงโรงเรียน โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านเสด็จนะครับ ตามมาด้วยขบวนแฟนซีเยาวชนไทยหัวใจ รักชาตินะครับ โดยผู้ถือป้ายนางสาววรัตน์นาคคุณนางคุณธีรพงศ์สุวรรณรัตน์นะครับ นักเรียนโรงเรียนบ้านเสด็จและร้านน้ำที่เคยบ้านทับใหม่นะครับ และก็ปิดท้ายด้วยขบวน กองทัพนักกีฬานะครับผู้ถือป้ายนางสาวการทิพาทองแก้วและทัพนักกีฬาโรงเรียนบ้านเสด็จพิทยาคมครับ